ก็กราบสวัสดีพบกับผม Taeauto RacingThailand นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ หมวก Bilmola นะครับ รุ่น Naruto นะครับผมนี้เป็น Limited Edition เซตของ Naruto มีลาย Naruto มีลายคุรามะจิ้งจอกเก้าหางนะครับ มีลายซาสึเกะ มีลายจิรายะ มีลายคาคาชิ แล้วก็มีลายกบผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ แล้วก็มีลายแสงอุษานะครับผมกาละ แล้วก็ซากุระมา unbox กล่องกันนะฮะ นี่ นี่ผมแกะไปแล้วรอบนึงนะ นี่คือหน้าตาของกล่องมันนะฮะ อันนี้เป็นลาย Naruto นะฮะ คือด้านในครับ นี่ครับก็จะมีถุงมาแบบนี้นะฮะ ถุงใส่หมวกมาให้นะ ในกล่องไม่ได้มีอะไรรอง มีรองแค่นี้อืม นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆกล่องนะครับ ตัวนี้ของผมเป็นไซส์ L นะครับ ยืนเลือกนานมาก กว่าจะได้ลายที่ชอบนะครับ <laughs> เลือกไม่ถูก นี่ครับไซส์ L ข้างกล่องเป็นแบบนี้นะครับนี่จะเป็นหน้าตาถุงนะครับ ถุงใส่หมวกนะครับ นี่ครับ แกะหมวกมาแล้วนี่ครับ สวยงามครับ เป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับ ให้ดู ด้านหลังก็จะมีสกรีนคำว่า Naruto นะครับลิขสิทธิ์แท้นะครับ Bilmola เขาจัดเต็มจริงครับผม collab กับ การ์ตูนหลายๆเรื่องนะครับ นี่เป็นด้านหน้า นี่ผมยังไม่ได้แกะ shield นะครับ shield ที่ให้ให้มาเป็น shield ประหลอดนะครับ ประหลอดออกสีทองนะฮะ ด้านใน ด้านในก็นี่ครับมีรูปนี้นะฮะ คือสามารถใส่แว่นได้นะฮะ ใส่แว่นตาได้ ช่องลมหน้าตาแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็ช่องให้ลมระบายนะครับรูจมูกนะครับตรงปาก แล้วก็มี ด้านล่าง ก็จะมีนะครับ แผ่นกันลมหวนนะครับ ใต้คางนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ครับผม ตัวนี้เอาไว้ดึงนะครับ ดึงออกนะครับ ดึงฉุกเฉินนะครับ เวลามีเหตุมีอะไรเงี้ยครับ จะดึงออกได้เลย แต่ว่าสายนี่ยังให้เป็นสายเป็นคลิปล็อกนะครับ ไม่ได้ให้สายแบบดีดีลิงนะฮะ อันนี้แบบธรรมดาเลย มีสปอยเลอร์หลังครับ ตัวนี้นะครับ เป็นสปอยเลอร์ติดมากับหมวกเลย เป็นสีส้มแบบนี้นะฮะ ด้านบนก็จะเหมือนเส้นผมของหัว Naruto นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเสื้อ น่าจะเป็นเสื้อ เนี่ยจะมี มีอะไรสัญลักษณ์ตรงเนี้ย เหมือนที่เก็บคัมภีร์ป่ะไม่แน่ใจ แล้วกระเป๋าเก็บดาวกระจาย <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็นลาย คาร์บอนนะครับผม เป็นลายเหมือนคาร์บอน นี่นะฮะ ด้านบนก็จะมีช่องลมสอง สองข้างนะฮะ นี่ ปิดเปิดได้นะ ตรงนี้จะเป็นลาย Bilmola นะฮะ แต่ถ้าเป็นลายของ Naruto เนี่ยน่าจะเฟี้ยวเลยนะหมู่บ้านโกโนฮะอะไรเงี้ย แต่ก็รวมๆก็สวยงามครับผมสีส้มเหลือง แหมเข้าทิศเข้าโทนรถผมเลยนี่ครับผมก็ unbox ให้ดูเลยนะนี่ผมแกะชิลแบบสดๆเลยนะยังไม่ คือลองใส่แล้วแต่ยังไม่ลองเอาไปใส่บนท้องถนนขับขี่นะครับผมนี่แกะให้ดูกันเปิดซิงเลยนะฮะนี่แบบนี้นะฮะ สวยงามครับผมสี สีออกประหลอดประหลอดทองนะฮะ แล้วก็ด้านในรู้สึกว่าจะใส่จะใส่ Pinlock ได้นะครับ Pinlock หรือว่าแผ่นกันฝ้านะฮะใส่ได้นะครับมีตุ่มตรงนี้สองข้าง เห็นไหมฮะเนี่ย นี่ แล้วก็ ข้างในมีป้ายให้ด้วย ป้ายแบบนี้นะฮะ ป้ายพร้อมกับคู่มือนะฮะ แล้วก็มีดาวกระจาย มีกุญแจดาวกระจายน่ารักน่ารักนะฮะเป็นกระดาษแข็ง หน้าตาแบบนี้นี่แถมมากับหมวกนะครับทุกใบนะฮะ ตัวนี้ แล้วก็ แล้วแต่ร้านนะฮะบางร้าน ให้ของแถมไม่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมเอาของแถมให้ดูนะครับคือหน้าตาของแถมที่ร้านให้มานะครับ ตอนแรกเขาให้เลือกนะครับ จะได้หนึ่งตัวคนละหนึ่งตัวนะครับเป็น โมเดลเล็กๆนะครับน่ารักน่ารักนะครับ ผมก็เลยเลือกคาชิมาเพราะว่าน่าจะดูดีสุดละ Naruto หมดก่อนนะฮะเพราะผมซื้อหมวก Naruto มาผมก็อยากได้โมเดลเป็น Naruto นะฮะสวยงามน่ารักน่ารักลิขสิทธิ์แท้นะฮะ แต่ว่าทำไมหน้ากากเป็นสัญลักษณ์นี้นะ หมวกใบนี้ไซส์ L นะครับผมซื้อมาราคา สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่ง limited มากๆนะฮะมีไม่กี่ใบแน่นอนครับ จำคร่าวๆประมาณ ห้าพัน ใบว่าผมไม่แน่ใจลายที่ขายดีสุดก็น่าจะเป็นลายแสงอุษานะฮะแต่ว่าผมไปดูของจริงแล้ว ผมลองใส่ลองอะไรแล้วมันแบบยังไม่ถูกใจยังไม่โดนใจมาเจอใบนี้นะฮะ ของ Naruto นะครับสวยงามเลยอันนี้ดูสดๆร้อนๆนี่ครับชิวเพิ่งลอกมานะฮะ เดี๋ยวผมถอดชิวให้ดูนะฮะมีตัวล็อกตรงเนี้ย ด้านชิวจะมีตัวล็อกตรงนี้นะฮะ เนี่ย กดออกมา กดตรงนี้ตึ๊บแล้วก็ดึงออกได้เลยนะฮะอันนี้ผมก็แกะชิวออกมาแล้วนะครับ นี่ครับหน้าตาด้านในเป็นอย่างนี้เป็นลายเป็นคาร์บอนกดตรงนี้นะครับพร้อมกันสองข้างเนี่ย กดให้มันดันให้สุดนะฮะแล้วก็ค่อยๆง้างตัวชิวนะครับตัวล็อกชิวตรงนี้ ออก ตรงสองข้างเลย ผมชอบ Bilmola เนี่ยผมชอบ Bilmola ตรงที่ว่ามันมีลูกเล่นเยอะครับหมวกแต่ละรุ่นอ่ะมันจะไม่เหมือนกันนะฮะเวลาวิธีการถอด บางทีกดข้างบ้างหมุนบ้างอะไรเงี้ยครับลูกเล่นหมวกกันน็อกผมชอบตรงนี้แหละแต่ละรุ่นแต่ละอันมันจะไม่เหมือนกันเลยนะ ช่องลงช่องลมยังคล้ายๆกันนะฮะแต่ว่าไอ้ลูกเล่นตรงถอดชิลเนี่ยไม่ค่อยเหมือนกัน อืมผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะทำแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะฮะ ส่วนตำหนิ มีมีมีเล็กน้อยนะผมว่ามันเป็นงานแบบงานรีบอะฮะ limited จริงแต่ว่างานรีบก็มีแบบ ดูช่วงนี้สิมันเบี้ยวๆนะครับมันเบี้ยวจากโรงงานเลยนะ ผมสังเกตดูหลายๆใบละ ที่วางขายก็เหมือนกันนะฮะคล้ายๆกัน แต่ผมไม่ซีเรียสอะไรนะฮะ นี่ อันนี้ซื้อมาใส่นะฮะผม แน่นอนครับ สวยสวยงาม นวมด้านในก็ถอดซักได้นะฮะแล้วก็รองรับบลูทูธด้วยใส่บลูทูธได้ด้วยมีช่องเว้าให้ละ เห็นปะ ช่องเว้าให้พอดีเลย เนี่ยกลมๆกลมๆกลมๆตรงเนี้ย สามารถใส่บลูทูธรองรับได้พอดีเลยนะโคตรดีตรงนี้ใครที่ชอบ การ์ตูนเรื่องนี้นะฮะก็ไปหาซื้อสะสมกันได้นะครับ ก็ไม่รู้ว่ายังเหลืออยู่หรือเปล่านะ <laughs> แต่ผมว่าน่าจะ น่าจะหมดแล้วแหละ ขายดีมากครับบางคนก็ซื้อไปขายต่อบางคนก็ซื้อมาใส่เองนะครับก็แล้วแต่นะครับขอบคุณที่รับชมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกับผมใหม่ที่ช่อง Taeauto RacingThailand และตอนนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
Uh.